ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พาเลาะสวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด แต่ละมื้อแต่ละวันก็พาพี่น้องเลาะสวนนี่เลาะ เพราะว่าเฮาทำงานสวนเรียนหรือว่าเฮาทำสวนทุเรียนพี่น้อง พามาเบิ่งหมากทุเรียนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหมากทุเรียนกำลังใหญ่เกินสองกำปั้นพี่น้องเอ้ย โยงแล้วแล้วนี่ โยงแล้วแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ละมื้อแต่ละวันก็สิอยู่ตามฮั้วตามสวนไปสิแหละพี่น้อง เลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มานี่เลาะตีดอกปลายกิ่งพี่น้อง คือสิแล้วแล้วแหละบาดที่นี่ สิจบแล้วบาดนี้สวนนี่เนาะ ตีดอกปลายกิ่งแล้วพี่น้อง เลาะสามรอบสี่รอบ ถ้าบ่เลาะส่ำนี้เฮาก็ย้านหมากทุเรียนหล่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรียนก็กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยเนาะ เฮาต้องเลาะตีออกพี่น้องเอ้ย ถ้าได้บ่ตีออกแล้วมันสิแย่งอาหารพี่น้อง เวลาเฮาฉีดยาหรือว่าฉีดอาหารใส่แล้ว ส่วนที่เป็นลูกใหญ่แบบซี่นี่ มันสิบ่ได้กินได้พี่น้องอาหารนะ มันสิไปอยู่ดอกปลายกิ่ง ปลายกิ่งสิแย่งไปกินเบิด เพราะว่าดอกปลายกิ่งนี่คือแย่งอาหาร แย่งทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง เฮาฉีดหยังเข้าไปมันก็สิแย่งไปกินเบิดแล้วแหละ หืดยาหยังมันสิกินเบิดพี่น้องเอ้ย เฮาต้องเลาะตีออก บาดที่นี้เฮาตีรอบ นี่ก็รอบที่สี่แล้วเนาะ ไล่ตีดอกปลายกิ่งนี่ เทื่อที่สี่เลยพี่น้องเอ้ย เทื่อที่สี่เลย สี่เทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ตีดอกปลายกิ่ง เลาะตีนะแต่ละสวนนะ สี่เทื่อเลยบาดที่นี้ ก็คือสิยาแล้วแหละพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่แล้วเนาะ ตีแล้วมันคือสิบ่ออกมาอีกดอกพี่น้อง เพราะว่าเรียนมันก็ลูกใหญ่ขึ้นเลยได้พี่น้องค่ะ เห็นบ่ เรียนมันก็ลูกใหญ่ขึ้นแล้ว ลูกใหญ่ขึ้นส่ำนี้เลย เฮาก็ปาได้แล้วพี่น้อง บาดที่นี้ ปาได้แล้วเนาะ ส่ำนี้ เบิ่งกว่าพี่น้อง ฝนน่ะบ่แม่นสิมาอีกแล้วบ่พี่น้อง จะมาครึ้มคืออาคามาอีกแล้วบาดที่นี้ มืดคืออาคา เบิ่งอีพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละต้น ตีไปสี่รอบพี่น้องเอ้ย เพื่อสิยา เพื่อสิแล้ว ตีดอกปลายกิ่งก็ได้ ถ้าบ่ตีส่ำนั้นกะ มันก็สิออกมาอีก มันก็สิแย่งอาหาร แย่งยาอิหยังไปกินเบิดพี่น้อง ที่นี่รอบนี้ถ้ามันออกมาก็คือสิแย่งบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันใหญ่แล้ว ลูกก็ได้นะ เห็นบ่ ลูกทุเรียนมันก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่ตีออกนะ ดอกปลายกิ่งนะพี่น้อง เฮาฉีดยาเข้าไป ฉีดยาแต่ละต้นนะ คือดอกปลายกิ่งนะมันสิเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันแย่งอาหารไปกินนะเด้พี่น้อง ฉีดยาไปนะ ลูกทุเรียนมันก็สิน้อย อันนี้เฮาตีออกแล้วเห็นบ่พี่น้อง มันก็ใหญ่ไวๆ ได้นะ ถ้าเฮาตีดอกปลายกิ่งออก เฮาฉีดยาไป ฉีดอาหารเข้าไปนี่ ทุเรียนมันก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นเลยพี่น้อง เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแน่ว่ามีดอกปลายกิ่งเนาะพี่น้อง มีดอกปลายกิ่ง มีต้นใดก็มีทุกง่าทุกกิ่งนะอยู่ปลายนี่พี่น้อง ลูกทุเรียนนี่มันสิบ่ใหญ่หรือว่ามันบ่คืบหน้าเลยพี่น้อง มันสิอยู่จ่องพ่องอยู่คือเก่าหั้นนะ มันสิยังน้อยๆ คือเก่า อันนี้เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ลูกมันใหญ่ขึ้นเลยได้นะ พอเฮาตีออกเบิดแล้ว ลูกมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นโลด เพราะว่าเฮาฉีดยาไปฉีดอาหารไปมันก็ได้กินพี่น้อง ได้กินเต็มที่เนาะ ถ้าได้มีดอกปลายกิ่งนี่คือมันกินบ่เต็มที่ ดอกปลายกิ่งดึงไปกินเบิดพี่น้องเอ้ย ลูกทุเรียนก็สิบ่ใหญ่หรือว่าบ่คืบหน้าเลยพี่น้อง นี่สิพามาเบิ่งนี่ คือแบบนี้นะนี่ เห็นบ่นี่เริ่มออกมาอีกแล้วนี่ พวกแขนงแดงอันนี้ก็ได้นี่ แย่งอาหารได้พี่น้องอันนี้นะ ฉีดอาหารเข้าไปนี่เพิ่นสิดึงมากินเบิดนี่ งามบ่ได้ให้เว้าได้นี่ แย่งไปกินเบิดแหละนี่ พวกนี้นะเพิ่นสิแย่งไปกิน เฮาฉีดไปนี่ก็เพิ่นนี่แหละสิงามกว่าหมู่นี่ ถ้าได้ฉีดไปนี่ก็ใบผู้วื้อผู้เวิมเพิ่นเลยได้พี่น้องอันนี้นะ ถ้าเฮาออกแบบซี่นะ ลูกก็สิเริ่มใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ลูกนะ เห็นบ่นี่ ลูกก็สิเริ่มขยับขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าในมันมีแขนงแดง มีดอกปลายกิ่งนะ คือว่าลูกทุเรียนนี่บ่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ บ่คืบหน้าคืบตาหยังดอก มีแต่เพิ่นนั่นแหละสิมากินเบิดนี่ เห็นบ่นี่กำลังออกใหม่นี่ บ่อยากให้ออกนะ ออกดีดีได้พี่น้องเอ้ย สี่รอบเลย ที่เดินเลาะเบิ่ง เลาะหาตีดอกนี่ ทั้งดอกทั้งแขนงแดงพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็ต้องเอาออกให้เกลี้ยงแบบนี้เลยบัด เอาพาพี่น้องเลาะส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มืดฟ้ามืดฝนท่งสิมาแท้ๆ ไปก่อนเพิ่น ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ